ขออนุญาตนะครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำพวกผมมาจากองค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะครับอตรมาตรฐานสากลนะครับ ตั้งอยู่ที่ขอนแก่นนะครับจะครอบคลุมไปถึงทั่วประเทศนะครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกบัญชรมาลีศรีนะครับก็เป็นข้าราชการตำรวจเกษียณแล้ว อดีตเคยรับราชการอดีตเคยรับราชการอยู่ที่สภ.เมืองขอนแก่น
ดังๆเลยนะ ครับ
ตำรวจภูธรภาคสี่นะครับก็หลังจากเกษียณแล้วก็มาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
พวงเพชรสี่ซอยสามนะครับ
ครับ
ซึ่ง สิบ สิบปีที่อยู่มาเนี่ยห้าปีแรกจะไม่มีปัญหาแต่ห้าปีย้อนหลังขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
มีปัญหาทุกปีฝนจะตกมากตกน้อย เอ่อก็จะเกิดน้ำท่วมท่วมแล้วระยะแรกๆก็จะระบายลงภายในหนึ่งสองชั่วโมง ระยะหลังนี่ ไม่ลงครับเพราะว่าน้ำอั้นมาก
เป็นคนที่นี่
อ่าก็ก็ก็ถือว่าเป็นคนขอนแก่นไปแล้วว่าอยู่มาสามสิบปีแล้ว
พื้นที่นี้ ครับ นั่งอยู่ตรงนี้ก็พื้นที่ที่อยู่ใช่ไหม
ครับ พวงเพชรสี่
ผมจะถามว่า <coughs> ที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยพวกพวกผมนะ เห็นในสื่อเห็นในต่างๆเนี่ยตำบลบ้านเป็ดเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมากก็เลยจะถามว่า
ใช่
ทำไมสาเหตุอะไรน้ำจึงท่วมที่ตรงนี้เป็นที่เขาเรียกว่า หลังคาขอนแก่นนะสูงที่สุดแล้วมันท่วมได้ไง
ครับ แถบนี้เนี่ยแถบนี้เนี่ย
อืม
คือถ้าใช้ถนนศรีราชเดโชชัยที่เข้าไปรอแปด
อืมอืม อืม
จะรู้ว่าโซนถนนเส้นเนี้ย จะมีสนามบินอยู่
อืม
ถัดขึ้นไปทางทิศตะวันตก
อืมข้างบน
สนามบินจะสูงแล้วก็จะไล่ระดับไล่ระนาบลงมาจะมีหมู่บ้านที่เกิดหลังๆเนี่ยพฤกษาสิอะไรนะ
อืม
แถบหมู่บ้านพฤกษาที่อยู่ ขนาบ เส้นทางออกสนามบินมามะลิวันเนี่ย ก็จะสร้างที่หลัง
อืม
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการปล่อยน้ำเสียครัวเรือนบ้างอะไรบ้างแล้วก็ปัญหาจาก slope ที่ลาดลงมาก็ทำให้ มาที่แก่นทอง
อืม
มาที่แก่นทองแล้วพุ่งลงมาที่พวงเพชรสี่ ถนนศรีหราชแอ่งต่ำสุดคือพวงเพชรสี่หน้าพวงเพชรสี่
อืม
พอข้ามถนนด้านนี้ก็จะเข้ามาปากทางหมู่บ้านตู้ยามรปภ
ครับ
พุ่งตรงมาซอยสามเลยซึ่งเป็นซอยต่ำสุดแล้วก็ซอยสี่ซอยห้าซอยหกก็จะ slope นิดๆขึ้นนิดๆแต่ก็ท่วมทุกซอยสามสี่ห้าหกท่วม แต่หนักสุดคือซอยสาม
หนักหนัก หนักมากี่ปีหนักมากี่ปีแล้ว
ห้าปีหลัง
ห้าปีหลัง
ห้าปีหลังน้ำจะระบายช้ามากจนถึงขนาดอั้น
อืม
อั้นแล้วล้อมตัวบ้านแล้วทำให้น้ำเนี่ยพื้นดินด้านล่างชุ่มแล้วก็น้ำทะลุปูนรอยต่อกระเบื้องเข้าไปในห้องโถงห้อง พื้นที่ใช้สอยห้องรับแขกเฟอร์นิเจอร์ built-in พังหมดเลยครับ
ตอนนี้ ที่ที่พวกผมเนาะไปร่วมประชุมไปสังเกตการณ์เนี่ยเห็นบอกว่า การอนุญาตการสร้างหมู่บ้านเต็มไปเลยของบ้านเป็ดมันใช่ไหม แล้วอันนี้เป็นเป็นปัญหาไหม
ก็เขตพื้นที่เขตพื้นที่ของ เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะครับก็ปกครองตนเองมาหลายปีแล้ว
อืมอืม ปกครองตนเอง
ใช่ก็ก็แยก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 เมื่อก่อนเป็นแค่ออบตตอนนี้ยกระดับมาเป็นเทศบาลตำบลก็จะมีนายกเป็นผู้นำ
อืมท้องถิ่นอืม อ๋อ เทศบาล
ครับ
อืม เออพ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 ูดถึงเรื่องเทศบาลเนาะ ผมจะถามว่าน้ำท่วมเนี่ยเทศบาลช่วยอะไรไหมดูแลยังไง
เอ่อคือเมื่อฝนมาเมื่อน้ำท่วม
อืม
ก็จะเห็นการคึกคักการคึกคักการแต่งตัวใส่บูท
อืม อ๋อมาแจกของมาดู
ยาวกันน้ำลุยน้ำนั่งเรือ
อืม
แจกของนู่นนี่นั่นหา
เออ
เรื่องใช้งบเป็นภัยพิบัติคำว่าภัยพิบัติจะทำให้ผู้มีอำนาจใช้งบได้
อ่า ถ้าประกาศใช่ไหมเออถ้าประกาศเป็นภัยพิบัติ
ใช่ ใช่จะจะเหมือนกับโอเพนให้ใช้งบซึ่งหลักการความจริงมันไม่ใช่
อ่า